ขอเสียงให้กับเนเน่หน่อยครับ กรี๊ดดังๆให้กับไบรท์หน่อยครับ กรี๊ดดังๆให้กับวีหน่อยครับ กรี๊ดดังๆให้กับต้าห์อู๋หน่อยครับ กรี๊ดดังๆให้กับมิลลี่หน่อยครับ Yeah, that's right, bro. มีความสุขไหมครับวันนี้ ผมรู้ว่าเป็นคอนเสิร์ตเปียโนนะครับ แต่เรามากระโดดด้วยกันได้ไหมครับ ร้องด้วยกันได้ไหมครับ แต่คำว่ารักมันสั่งให้ฉันต้องปีนขึ้นไป อีกหนึ่งรอบ อีกรอบ
แต่คำว่ารักมันสั่งให้ฉัน
ต้องปีนขึ้น One, two,
ไปกันมาจากเธอ ไม่ว่ายังไงจะลองดีสักวัน อยากรักต้องเสี่ยง ไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน แต่เราเป็นคนที่สนใจ ตะเกียกตะกายสักเพียงใดก็เพียงเพื่อปล่อยเธอไปจาก ตกหลุมรักจริงๆ เพราะรักจริงๆ เธอคงไม่ว่า
ตกหลุมรัก ตกหลุมรัก
ตกหลุมรักจริง
ๆ รักเธอจริงๆ เธอคงไม่ว่ากัน ขอเสียงกรี๊ดให้กับแขกรับเชิญ The Magic Seven นะครับ